มื้อนี้เราจะพาทุกคนไปเฮ็ดบุญหรือว่าไปอ่าเบิ่งวัด ซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่เป็นวัดที่เขานิยมที่สุดอยู่ในสามเหลี่ยมคำของ ตัวคักขนาด สิ่งที่ค่อยมักที่สุดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่มีงัวมีควายบ่ป้าตัวมีสัตว์เลี้ยงบ่ที่ว่าอุดมสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านในว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะ ทางด้านนั้นก็จะเป็นศาลาเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คนพม่าก็จะมาหลายคนเลยละ
ก็มีความศรัทธาอยู่ในใจโดยเฉพาะ แล้วก็อยากมาเห็นแด่แบบต่างสถานที่แบบเขตสถานที่ของคนอื่นเขาเนาะ แบบมันเป็นแนวใด แล้วก็อยากกลับไปเบิ่งอยู่บ้านเมืองของเรา แล้วก็ คิดในใจแบบถ้าเรามีศรัทธาพอเราก็อยากปรับปรุงวัดอยู่บ้านเรา
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KBK Channel เนาะมื้อนี้เราจะพาทุกคนไปเฮ็ดบุญหรือว่าไปอ่าเบิ่งวัด ซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่เป็นวัดที่เขานิยมที่สุดอยู่ในสามเหลี่ยมคำของเฮานั่นเองเนาะตอนนี้เฮาอยู่ที่เมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วเนาะโอ้ย ครับขี่รถมากับบ่ไกลบ่ไกลเนาะ นี่เบิ่งบรรยากาศก็จะมี ทุ่งไร่ทุ่งนาที่ว่าแบบ งามๆเลยสวยสดงดงามที่ว่าเป็นธรรมชาติเลยบรรยากาศแบบนี้นี่คือ ออนแก้วเอง ออนแก้วเบาแล้วเนี่ยเองกับบ่ได้ค่อยได้รับบรรยากาศแบบนี้มาโดนโดนเนาะตั้งแต่มาอยู่เวียงกับบ่ได้ค่อยกลับบ้านเนี่ยหลังจากที่ว่ากลับบ้านมาก็อยากไปเบิ่งว่าเออสถานที่บ่อนท่องเที่ยว หรือว่าบ่อนที่เขาไปเฮ็ด อยู่บ้านเฮาน่ะมันมีหยังแน่เนาะนี่ทางเข้าไปโอ้ยทางนี้ก็จะมีสวนยางพาราโอ้ยอันนั้นแห้งคักแล้วป้าตัวคักขนาดโอ้ เออ นี่ ถือว่าเป็นป่าไม้ที่ว่าอุดมสมบูรณ์เลยเนาะพี่น้องเนาะนี่เข้าไปทางด้านในจะรู้สึกเลยนะรู้สึกแบบว่าเย็นแบบ บรรยากาศสดนะ คือ ทุกคนเข้าใจบอกแบบบรรยากาศ คือเราเคยไปอยู่ในเมืองเนาะบรรยากาศมันจะเป็นแนวหนึ่งแต่ว่าเราเข้ามานะ มา รับบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบ บ้านนอกจังซี่นะ มันก็คือแบบ รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเนาะไปเดี๋ยวบ่ยังหลายเนาะเดี๋ยวเราไปฮอดวัดแล้วสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่ามันเป็นจังใดจังใดเนาะว่าเขาเฮ็ดจังใดจังใดแน่เนาะไปโอ้อันนี้ก็จะเป็นหนองเนาะที่ว่าเขาจะจกแบบเขากำลังสัมปทานที่ว่าจะเฮ็ดหนองปลา อิหยังก็บ่ฮู้เนาะเด้ป้าโต สิ่งที่ค่อยมักที่สุดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่มีงัวมีควายบ่ป้าโตมีสัตว์เลี้ยงบ่ที่ว่าอุดมสมบูรณ์เนาะ เขาจะเฮ็ดเป็นเป็นฟาร์มเลี้ยงโดยเฉพาะเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาจะคั่งไว้ในฟาร์มของเขานั่นเอง ทางด้านนี้ก็จะเป็นสวนหมากไม้เนาะเป็นสวนหมากไม้ อย่างต่างๆ ที่ว่าเขาจะเอาปลูกเนาะเขาจะมีคน ดูแลทุกอย่างเนาะความปลอดภัยดูทุกคนบ่ต้องแปลกใจว่า เพราะว่าออนแก้วกับบ่บ่ค่อยได้ออกคลิปโดนนะฮะก็บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วก็อาจจะเว้าแบบผิดพลาดแด่นิดนึงก็ขออภัยเนาะโอ้นี่ อันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านของบ้านซีบุญเฮืองเนาะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นทางที่เราจะไปไปวัดเนาะอ๋อทุ กับถือว่าแบบโอ้ยโชคดี แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นบุญเป็นวาสนาเนาะที่ว่าได้มาเห็นมาตอนนี้เราก็มาฮอดวัดแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านในว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะถือว่า เออรู้สึกว่าบรรยาบรรยากาศแบบสดใสดีเว้ยแบบบ่ได้รับแบบบรรยากาศแบบนี้มาโดนโดนเนาะเออถือว่าเด็กพุ่นไปไปเดี๋ยวไปทางพุ่นนี่ปอจะมีพระองค์ใหญ่เนาะอันนี้ เข้ามาจะมีพระองค์ใหญ่เลยนี่ทางด้านในก็แบบงามเนาะเอ้คุณคนมาเฮ็ดบวกเฮ็ดบุญก็หลายเนาะเขาเจ้ามา มือพักมือผ่อนเขาเจ้าก็มาขอพอกขอพรอีหยังเนาะเพื่อให้ตัวเองมีสิ่งที่ดีขึ้นเนาะมาไป เดี๋ยวไปเบิ่งทางด้านนั้น ส่วนหลายก็จะเป็นคนอ่าต่างดาวเนาะที่ว่ามาเนี่ยก็จะมีแต่พวกอ่าพม่าแล้วก็คนลาว แล้วก็คนไทยได้ที่ว่ามาเฮ็ดบุญอยู่นี่นะส่วนหลายเขามาเฮ็ดก็จะเป็นมาในช่วงที่ว่าเขาพักเวียกหรือว่าเขาหยุดงานเนาะเขาจะมาก็วัดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ว่ามี ที่ว่ามีคนศรัทธาหลายแล้วก็อยากมาเฮ็ดบุญหลายเนาะเบิ่งแน่บรรยากาศเขาเจ้ามาบักหลายคนเลย เดี๋ยวเฮาก็สิไปขอพรเมื่อว่าเฮาสิได้เลขหยังบ่มื้อนี้เออ เป็นอะไรก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยไปโอ้ทางด้านนั้นก็จะเป็นศาลาเขาเนาะพี่น้องเนาะนี่ คนพม่าเขาจะมาหลายคนเลยละเขาศรัทธาหลายมีความศรัทธาหลายทางนั้นก็เป็นนี่อันนั้นก็คนลาวเนาะเออ บรรยากาศแบบ บรรยากาศดีเว้ยบรรยากาศสดดี เดี๋ยวเราไปเบิ่งนี่นี่นี่เห็นเห็นผู้สาวเขามา เขามาเฮ็ดบุญหลายคนได้อยู่นั่นแหละไปเดี๋ยวเราสิไปสัมภาษณ์เขาเบิ่งเนาะสิถามเขาว่า เขาเป็นอะไรโอ้ มีตัวช้างอีกโอ้ช้างสามหัวสามหัวเนาะนี่โอ้โถเห็นบ่ผู้สาวคนมาบักงามเนาะนี่อันนี้ผู้สาวสาวพม่าว่านี่ทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็สิขึ้นไปไหว้พระก่อนเนาะไปอ่าโถนี่มาทางด้านในโอ้อืมทางในแบบสวยสดงดงามเลยพี่น้อง ขอพรเนาะเออ ไปบัดนี้เราก็กราบไหว้ ขอพรไปเรียบร้อยแล้วขอให้ตัวเองมีแต่ความสุขความเจริญราบรื่นเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีก บ่อนหนึ่งโซนหนึ่งของ อ่าวัดเนาะไป อ่า นี่ โอ้สวยสดงดงาม ขนาดเลยพี่น้อง โอ้มีมาพร้อม ผู้ใดมาแล้วต้องกราบต้องไหว้เนาะพระอาจารย์ใหญ่หรือว่าพระใหญ่อันนี้นะเนาะ เออ เออ โอ้
ค่ะ
นี่แหละพระใหญ่เนาะเขาว่าพระใหญ่ ใหญ่แท้ๆ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาก่อนนะ จะมีคนมากราบมาไหว้เนาะ ขอพร ขอเลขขอหวย อันนี้ก็เอื้อย เขาเจ้าก็มากราบไหว้คือกันเนาะ เดี๋ยวเราสิถามเขา ขอถามได้บ่เอื้อยเอื้อยมาตลอดบ่วัดนี้
บ่ บ่ได้มาตลอด ก็หามามื้อนี้
อ๋อเอื้อยคนอยู่ไส
เป็นคนอยู่เมืองรอง
อยู่เมืองรองอยู่ลำทา
เจ้า
โอ้เพิ่นก็มาแต่ต่างแขวงพุ่นเด้
เออ ก็หา
แล้วเป็นแนวใดคือว่าอยากมาวัดนี้มันมีความศรัทธาแนวใดบ่เฮาเฮาเฮามีความศรัทธาในใจบ่หรือว่าอยากมาขอพร อิหยังบ่
ก็มีความศรัทธาอยู่ในใจโดยเฉพาะ แล้วก็อยากมาเห็นแด่แบบต่างสถานที่แบบเขตสถานที่ของคนอื่นเขาเนาะ แบบมันเป็นแนวใด แล้วก็อยากกลับไปเบิ่งอยู่บ้านเมืองของเรา แล้วก็ คิดในใจแบบถ้าเรามีศรัทธาพอเราก็อยากปรับปรุงวัดอยู่บ้านเรา
อ๋อเว้าง่ายๆเลยเนาะ เอื้อยมาท่องเที่ยวแม่นบ่
บ่ บ่แม่น มาเฮ็ดเวียกแล้วก็แบบเป็นมื้อดีวันดี
โอ้
แล้วก็อยากออกมากราบไหว้บูชา อั่น พระเจ้าพระธรรมเพิ่น หยาดน้ำอิหยังต่างต่างแบบมันก็เป็นฮีตคองของเราแหนะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นมื้อสั้นวันดีเนาะที่ว่าแบบเขามีใจศรัทธาแล้วเขาก็มา กราบมาไหว้มื้อพักเวียกเนาะว่าง่ายๆมื้อมื้อพักเวียกเนาะเราก็อยากมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะมาขอพรขอ
เจ้า
ขอเลขขอหวยก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> เออ
<laughs> แม่น
เออว่าแต่ว่าเอื้อยชื่อหยังเกาะ
เขาบ่ได้เอามา เพิ่นชื่ออิน
ชื่อชื่ออิน
โดย
อ๋อเอื้อยอินเนาะเดี๋ยวฝากทุกคนเบิ่งเลยเนาะถ้าว่าเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่
โดย <laughs> ขอบใจ
แล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจคือกัน
ไปทุกคนเราก็ เดี๋ยวนี้ก็กราบไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวเราสิขอตัวไปเลาะเบิ่งทางในหมู่บ้านเนาะว่าหมู่บ้านของเขาอั่นมีหยังแหน่มีหยังแหน่เดี๋ยวเราสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกว่า มีอิหยังแหน่ไปเนาะไป